นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
วาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัจจะปมาทัฏฐานา เวระมณี
เมรยะมัจจปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา สารเมธี อดีต เจ้าวาดวัดพุทธาราม อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอโอกาสพระมหาพระครูอนุรักษ์รัติวัน เจ้าคณะอำเภอแวงใหญ่เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญสุขสาธุชนทั้งหลาย อันมีท่าน รองผู้ว่าราชการโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อาสาเรจาระเอสารังนาทิคัจฉันติ มิจฉาสังกัปปะโคจลา ติอีณโอกาสบัดนี้ จะได้น้อมนำเอา วันนี้ คณะท่านเจ้าภาพประกอบไปด้วยคณะสงฆ์อำเภอพล โดยพระมหาสวัสดิ์ สจฺจวาทีเจ้าคณะอำเภอพล คณะสงฆ์อำเภอที่สามารถมองเห็นได้เช่นทรัพย์สินเงินทองปัจจัยสี่ฐานะตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียงเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนทั่วไปเห็นกัน พระพุทธเจ้าสอนว่าเกิดมาอันดับแรกคนจะต้องมีประโยชน์อันนี้ขึ้นก่อน หากไม่มีประโยชน์ตรงนี้ หากประโยชน์ในปัจจุบันทำไม่ได้ พระองค์ทรงสอนให้เราทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทนี้ อันดับแรกเลย ให้สร้างประโยชน์แก่ตนพึ่งพาตนเองได้ทั้งในทางเศรษฐกิจ นั่นคือปัจจัยสี่ และยารักษาโรค สี่ประการนี้เป็นประโยชน์ที่จะต้องทำให้เกิดก่อน แม้แต่พระบวชในพระพุทธศาสนา แม้จะมีเป้าหมายบวชเพื่อพระนิพพานเองเลี้ยงชีพอย่างเหมาะสม ไม่เกินรายจ่าย และไม่อัตคัดขาดแคลน คำว่าอุฏฐานสัมปทาแสวงหาทรัพย์คือมัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราละตัณหาจะได้นิพพานไม่ใช่ พระนิพพานเกิดจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน วิแปลว่าวิเศษแปลว่าแจ้งแปลว่าต่าง ปัสสนาแปลว่าการมองเห็นแปลว่ารู้ วิปัสสนาแปลว่าการมองเห็นอย่างพิเศษกว่าคนทั่วไป จึงเรียกว่าวิปัสสนา มองเห็นอะไรเป็นเครื่องพิเศษ มองเห็นโลกธรรมทั้งหลาย มีรูปกับนามเราเป็นต้น เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ของจีรังยั่งยืนไม่ใช่เป็นของอมตะ สิ่งเหล่านี้มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป มองเห็นอย่างนี้เรียกว่าเห็นความแตกต่างจากคนทั่วไป จึงเป็นการมองเห็นอย่างพิเศษ เห็นความเป็นพิเศษแล้วมันจะเกิดอะไร มันจะเกิดญาณทัศนะ ความรู้ความเข้าใจความเห็นที่เกิดขึ้น เมื่อเห็นเกิดขึ้นก็ทำให้เราได้เกิดปฏิปทาดำเนินตามแนวแห่งอริยมรรคมีองค์แปด นั้นคือสรุปลงคือศีลสมาธิและปัญญา มีจุดหมาย แน่นอนสู่การหลุดพ้นโดยประการทั้งปวง ประโยชน์ทั้งสามประการนี้ ปรมัตถประโยชน์เป็นประโยชน์สูงสุดก็จริง ต้องทำประโยชน์ต่ำสุดให้ได้ หากประโยชน์ต่ำสุดไม่ได้ เกิดมาชาตินี้ไม่มีโอกาสจะได้ประโยชน์สูงสุด ต่ำสุดคืออะไร หาเลี้ยงชีพให้ได้ เอาตัวเองให้รอด เอาตัวเองให้ดี คำว่าเอาตัวเองให้รอดคือรอดจาก การที่เราทั้งหลายต้องประกอบอยู่ในชื่อนั้น เช่น พระครูอัฏฐสารเมธี พระครูสิริสารวุฒิสาร เป็นต้น บางรูปมีคำว่าสาระคือใจเป็นเอกลักษณ์เป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างยิ่ง เอ่ยชื่อพระมาแล้วมีคำว่าสาระสันนิษฐานได้เลยว่าท่านต้องมาจากจังหวัดขอนแก่น มีความหมาย เช่น พระครูสาระพัฒนาภรณ์ เอาสาระไว้ข้างหน้าคือเจ้าคณะอำเภอภูเวียง เอาสาระไว้ตรงกลางเช่นพระครูปริยัติสารกิจเจ้าคณะอำเภอชุมแพพระครูเกษมนันทสารเจ้าคณะอำเภอแวงน้อย พระครูสุทธปุญญสารเจ้าคณะอำเภอหนองสองห้อง หากนำรายชื่อเหล่านี้มาเรียบเรียงต่อกันแล้วจะมีความไพเราะมาก สาระพัฒนาภรณ์ อมรสารคุณ สุนทรสารยาน สิทธิสารโสพลมงคลสารกิจ คำว่าอัตสารเมธีก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้ถึงแก่มรณภาพอำเภอชุมแพ สารพัฒนาภรณ์ หลวงพ่อเจ้าอำเภอภูเวียง อมรสารคุณหลวงพ่อเจ้าอำเภอภูผาม่าน สุนทรสารยานโสพลหลวงพ่อเจ้าอำเภอน้ำพอง มงคลสารกิจหลวงพ่อเจ้าอำเภอบ้านไผ่เห็นไหมมีความไพเราะงดงามเป็นเอกลักษณ์ของพระขอนแก่น นอกจากนั้นคำว่าสาพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาตพรรณนาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สาระสี่ประการสี่ประการเป็นไฉนหนึ่งสามปัญญาสาระ สี่วิมุตติสาระ สาระในพระพุทธศาสนานี้มีสี่ประการด้วยกัน ศีล สมาธิ ปัญญาความหลุดพ้น ปุญเญนะ ด้วยอำนาจบุญกุศล คุณงามความดี บารมีธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูอรรถสารเมธี ได้กระทำ ประกอบกับบุญกุศล ที่คณะศิษยานุศิษย์ทุกคน สาธุชนทุกท่าน ได้กระทำบำเพ็ญให้เป็นทักษิณานุปทานกิจ โปรดรับรู้อนุโมทนา ขอบุญนี้จงสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ เป็นปัจจัยส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบารมีธรรม นำองค์หลวงเอตนาปารภของคณะท่านเจ้าภาพจงทุกประการ และด้วยคุณงามความดี อันเกิดจากกุศลบารมี ความกตัญญูได้อุปถัมภ์อุปถากกระทำกับหลวงปู่ตั้งแต่ต้นจนสิ้นลมปราณ ขอกุศลบารมีเหล่านี้จงตอบสนองเป็นปฏิภรณ์ย้อนสนองให้ท่านเหล่านั้นอันตนพึงปรารถนาจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนา ในอัตถสารกถามาพอสมควรแก่เวลา ขอยุติพุทธพจน์รสนี
สา ธุ ที่จบลงไปนั้นนะครับท่านอาจารย์พระมหาสวัสดิ์ สจฺจวาทีเจ้าคณะอำเภอพล ผู้เป็นองค์พระธรรมกถึกในค่ำ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สัพพะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมมาสัมพุทธัสสะ
สลาธรรมา
อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมจรังกุศลังเกตังอุปานังโหติโสมนัสสะกตังยา
สัพพโยตังรูป
รัมมนังวา วารสารัมมนังวาโภ ตาภารัมมนังวา รัมมนังวายังยังวาปนร สมิงสม วิอาธิปติจะสมุ อโรปิโนธัมมาอิเมธัมมา ปัญจขันธา โรปะขันโตเมตัง สัพพโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ผู้แทนคณะอุบาสกอุบาสิกาได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมจำนวนสี่ท่าน ประกอบด้วย คุณแม่สัง คุณแม่สมานดงตะไง คุณแม่สบายทิพย์ไหมวันทา คุณแม่น้อยวงศาจันทร์ เป็นผู้แทนคณะอุบาสกอุบาสิกาได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมขอเจริญพรเชิญ ในการนี้คณะสงฆ์อำเภอพลร่วมอนุโมทนาเป็นปัจจัย ห้าพัน บาท สาธุ คณะที่สองคณะสงฆ์อำเภอแวงน้อยการนี้คณะสงฆ์อำเภอแวงน้อยร่วมอนุโมทนาเป็นปัจจัยจำนวน สามพัน บาท สาธุ คณะที่สามคณะสงฆ์อำเภอแวงใหญ่ โดยการนำของหลวงพ่อ ในการนี้คณะสงฆ์ตำบลศิลาเขตหนึ่งร่วมอนุโมทนาเป็นปัจจัย ในการนี้คณะสงฆ์ตำบลศิลา ในการนี้คณะสงฆ์ตำบลศิลา ในการนี้ส่วนราชการจังหวัดขอนแก่นได้รวบรวมปัจจัย เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่น สามพันสี่ร้อย
ปตวายธรรมิโน
หนึ่งบาท
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะ จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสเน วุธาปจายโนรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุ
เสียงสวดอภิธรรมเรื่องในงานศพชีวิตหนึ่งถึงจุดจบ พบสัจธรรมเที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงไม่มีเชียนแช่เกิดแล้วต้องตายแน่ๆต่างมาจบลงตรงเชิงตะกอน พระบอกคนตายสอนธรรมคนอยู่เตือนให้คนเราได้รู้ว่าเกิดมาต้องตายแน่ นอนเหมือนร่างในโลงต้องมอดไหม้ในกองฟอนถ้าชีวิตเหมือนดังละครนี่คือตอนสิ้น อวสาน คิดถึงบางคนดิ้นรนโลภโมโทสา เบียดเบียนเข็นฆ่า ไม่เวทนาสงสาร เมาเงินอำนาจเมาเกียรติกามศีลธรรมตายด้านเรื่องบุญสุนทานที่ทำก็เพื่อเอาหน้า บน จิตกาทานร่างนั้นหมดไหม ไปเปล่าไม่เอาอะไร ติดมือไปเหมือนตอนเกิดมา แววเสียงพระสวดพระอภิธรรมลอยมาห่างหายล่องลอยสู่ฟ้าเหมือนเทศนากันที่สุดท้าย อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังอูปสโมสุโค สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป การระงับเสียได้ซึ่งสังขารนั่นแหละเป็นสุข บนจิตกาทานร่างนั้นหมดไหม ไปเปล่าไม่เอาอะไร ติดมือไปเหมือนตอนเกิดนา แววเสียงพระสวดพระอภิธรรมลอยมาห่างหายล่องลอยสู่ฟ้าเหมือนเทศนากันที่ สุดท้าย